จากขี้เกียจเป็นขยันใน 5 นาทีใช้เทคนิคนี้สำหรับเด็กม.ปลาย 1. ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและเล็กลงเพื่อที่เราจะทำมันได้ง่ายขึ้น เช่น จากเคยตั้งเป้าจะอ่านหนังสือทั้งเล่มเปลี่ยนเป็นวันนี้ขอ 5 หน้า 2. ใช้เทคนิค 5 นาที เป็นการหลอกสมองว่าจะอ่านหนังสือจะทำโจทย์แค่ 5 นาที แต่ร้อยทั้งร้อยเมื่อเราได้ทำได้อ่านแล้วมันจะไปเรื่อยๆ ได้เองแบบอัตโนมัติ 3. จัดการสิ่งรบกวนไม่ว่าจะเป็นการปิดแจ้งเตือนมือถือเอามือถือไปวางไว้ไกลๆเพื่อให้เรามีสมาธิมีการโฟกัสกับการอ่านหนังสือทำโจทย์ได้ดียิ่งขึ้น 4. กำหนด deadline มันจะช่วยผลักดันให้เราลงมือทำและลดโอกาสการผัดวันประกันพรุ่ง 5. สร้างแรงจูงใจมันคือการให้รางวัลเมื่อเราทำสิ่งสิ่งนั้นได้สำเร็จอาจจะเป็นการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงกินของอร่อยได้หมดเลย
สำหรับใครที่ชอบหมดไฟและอยากมีไฟยันวันสอบ พี่แนะนำเป็นอีบุ๊ก100คัมภีร์แก้หมดไฟใช้ได้ทั้งชีวิต ใครสนใจทักมาที่แอปสีเขียว Line ID มีตัว at sign ด้วยนะ mat_draft พี่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน